วันนี้นะคะแอดมินนะคะมาที่บ้านของอาจารย์แซมนะคะ มาตามโค้งสุดท้ายเลยรอบเดียวนะคะ เอฟ ซี นะคะ รอบเดียวโค้งสุดท้ายนะคะ กับอาจารย์แซมนะคะมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์พร้อมกันนะคะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่แอดมินก็ไม่ได้มาตามรอบหนึ่งรอบสองเนาะ มาวันนี้นะคะ รอบเดียวนะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายไปเลยนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
แซมครับมาตาม
สวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
เลขอาจารย์แซมนะครับ
ก็มาหาอาจารย์แซมนะคะ
วันนี้มา นานๆทีมาเจอกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม ก็เลยเพิ่งเจอหน้า
อาจารย์
เป็นยังไงมายังไงสบายดีเนาะ
ก็สบายดีอาจารย์นะครับ หลังจากที่อาจารย์เขียนให้ สี่สี่เป็นปริศนาตอนนั้นก็ไม่ได้มาเลย <laughs> มารอช่วงปล่อยเลขก็เสียดายมากงวดที่แล้ว
งวดนั้น งวดที่อาจารย์เขียนให้สี่สี่ใช่ไหม
ครับสี่สี่เต็ม
ค่ะ
อืม จำไม่ได้
เต็มมันออก
เข้าเต็มเต็ม
สี่สี่ที่มี
รอบแรก
จะกจะก
<laughs>
เอาให้พระอาจารย์ผ่านไปแล้วก็เอางวดนี้แหละที่จะถึงนี่แหละครับผมอ่ะฝัน
อ่า ก็งวดรัฐบาลไทยงวดนี้อันนี้ไลฟ์สดด้วยไหม
พอครับอาจารย์ขอคลิปครับสดๆ
อันนี้เนาะ ก็รัฐบาลไทยงวดนี้ ก็อาจารย์ก็จะมีตัวเลขความฝันให้ไปก่อน
ครับ
เพราะว่าตัวเลขความฝันของอาจารย์รู้สึกว่าจะแม่นมา สองงวดแล้ว งวดแรกก็ฝันว่ามีคนให้เงินไปหนึ่งพันบาท ให้ไปเสียค่าปรับ ปรากฏว่าเลขล่างนั้นออกศูนย์ศูนย์
อืม
เนาะ ปรากฏว่าเลขล่างนั้นออกศูนย์ศูนย์แล้วก็งวดที่สองมาอาจารย์ก็นอนฝันว่า มีคนตายสองคน ตอนนั้นก็ตีเป็นสี่ สองศูนย์ สี่ศูนย์สอง ปรากฏว่าหวยลาวออกศูนย์สอง
ครับ
หวยไทยเราก็ตีไม่ถูก ถ้าตีก็จะเป็นตายก็ศูนย์เนาะ ศพก็สี่ ศูนย์สี่สี่ก็สามตัว ปรากฏว่าเราตีไม่ถูก ก็ไม่เป็นไร แต่งวดนี้อาจารย์ก็นอนนิมิตฝันแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะฝันแม่นไหม แต่ก็จะอยากให้หวย อ่า หวยฝันไปก่อน แต่ว่าให้จริงๆวันที่สิบห้า
ครับ
อืม
สิบห้าเนาะ
วันที่สิบห้าไม่เกินสิบโมงเช้า เลขอาจารย์จะปล่อยทั่วประเทศไทยก็คือวันที่สิบห้า
ค่ะ
พิมพ์คำว่ารอเลยทุกคนนะพิมพ์คำว่ารอไว้นะครับกดแชร์
สิบห้า อืม ให้วันที่สิบห้า แล้วก็วันนี้ก็จะมีแนวทางให้สปป.ลาวเพื่อนบ้านด้วย เพราะว่างวดเมื่อกี้เพื่อนบ้านนั้นอาจารย์ให้ เต็มๆ
ครับ
ถูกกันไปเยอะ แล้วก็เม็ดเดียวด้วย ห้าสอง ก็เห็นเนาะ ห้าสอง เม็ดเดียวเลย ไม่ได้ให้หลายตัว
เม็ดเดียว
ห้าสอง ปรากฏว่าหวยออก ห้าสอง ล่าง
เต็มเต็มเลย
เต็มๆเลย
ไม่ต้องกลับเลย
ไม่ต้องกลับ
ตรงตรง
อ่า ตรงๆ
อันนี้ให้ทั้งสองอย่างนี้ก็ได้อะให้ทั้งความฝันแล้วก็
อ่า ให้ทั้ง
ลาวไปทางต่างประเทศด้วยก็ได้
ให้ทั้งต่างประเทศแล้วก็เพื่อนบ้าน
ครับ อ่ะ ก็เป็นความฝันฝันว่าอย่างไรอาจารย์งวดนี้
อ่า อาจารย์ก็ฝันว่าได้จับกุ้ง
จับกุ้งจับอีกแล้วนะครับทุกคน
อ่า ฝันว่าได้จับกุ้ง ปรากฏว่า อ่า จับกุ้งนั้นกุ้งมันอยู่ในน้ำ กุ้งอู้เยอะแยะมากมายเลยกุ้ง จับกุ้งเนาะ
ครับผม
กุ้งก็อยู่ข้างล่างเนาะ จับกุ้ง อาจารย์คิดว่า กุ้งมันตาย จับสองมือเลย
กุ้งตาย
กุ้งมันตายไหม เออ
อืม
กุ้งมันตายแล้วก็จับสองมือคิดอ่า อาจารย์ก็ตีหวยออกมาเป็นจับก็เจ็ด กุ้งก็เก้า
กุ้งก็เก้า
มันตายแล้วมันก็ศูนย์
ศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ตี เอฟ ซี ตีเป็นอย่างอื่นก็ตีได้เลยนะคอมเมนต์มาได้นะครับแต่ตีมันอาจารย์ก็ตีง่ายนะครับ
อืม
จับก็เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ จับก็เจ็ด กุ้งก็เก้า ตายก็ศูนย์
กุ้งก็เก้าตายก็ศูนย์นะคะเจ็ดเก้าศูนย์
อ่า
เจ็ดเก้าศูนย์
อาจารย์ตีอย่างนี้ หรือใครที่จะตีเป็นเก้าเจ็ด
อ่า
ก็ได้
อาจารย์เขียนไว้เลยก็ได้ครับ เอฟ ซี อยากบอกว่าเดี๋ยวนี้
ก็จะเป็นเลขความฝันของอาจารย์แซมซึ่ง
อ่า
เอาความฝันไปก่อนนะครับ
ท่านว่าฝันแม่นมาหลายงวดเลยนะคะ งวดนี้แอดมินมีโอกาสมาเยี่ยมท่านนะคะก็วันนี้มาขอเลขความฝันนะคะ
เลขง่ายๆนะครับงวดใครอยากได้เลขโค้งสุดท้ายที่จริงโค้งสุดท้ายอาจารย์อาจจะสับขาเราก็ได้นะครับ เอฟ ซี
อืม
ส่วนมากเลขฝันจะมาก่อนนะครับ
อ่า เลขฝันมาก่อน
เลขฝันจะแม่นครับ
อ่านี่เด้อ อยู่ในนี้แหละ หวยรัฐบาลไทย
สามตัวแข็งแข็ง
สามตัวแก่นๆไม่มีเยอะเลขอาจารย์จะไม่เยอะครับ
เน้นๆนะคะ
อ่า อยู่ในนี้
ไม่เลขเยอะเลยนะคะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนะครับ
เลขอยู่ในนี้ตัดเอาก็ได้ ใครที่ชอบก็ตัดเอาในนี้ก็ได้
ขออีกทีค่ะเลขอะไรนะคะท่านอาจารย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์นะคะอาจารย์แซม
อืม
ครับอาจารย์แซมนะครับ
เจ็ดเก้าศูนย์ เห็นหรือยัง
เม็ด
อาจารย์แซมให้พรอ่าเอฟซีหน่อยค่ะ
เม็ดเดียวหางเดียวครับเม็ดเดียวหางเดียว
เม็ดเดียวหางเดียว
ครับไม่เยอะนะครับแล้วอาจารย์อาจารย์ลงก่อนนะครับ แล้วใน
มาฟังนี่อาจารย์
ของลาวอาจารย์จะให้อะไรครับลาวเอาไปด้วยก็ได้
ก็เลขของ อ่า เพื่อนบ้านเนาะ
ครับ
วันนี้เนาะ เพื่อน
ลงทันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยที่จะพยายามลงทันนะ
เลขเพื่อนบ้านวันนี้ สปป.ลาวเนาะ
ไปเที่ยวต่างประเทศกัน
เขียนว่าตำลาวดีกว่าค่ะ
ตามลาวอาจารย์
ฮะ
ตำลาวดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ตำลาวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเด้ออาจารย์
หา เลขเยอะอาจารย์สมุดนี่
ฮะ
อ่ะ
ตำลาวเนาะ
ค่ะ
ตามลาวนะ
วันที่ด้วยนะคะ
วันนี้นะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบสามค่ะ
สิบสาม
ตำลาววันที่สิบสามพฤศจิกา ตำลาวเนาะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ตำลาวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ
สามหก
อ่ะเอาเลยครับคุณผู้ชมนี่ประมาณนี้เองครับ
อันนี้ตำลาว
ตำลาวนะครับ
ตำลาวหรือใครที่จะชอบสามหกสามเจ็ดก็ได้
สามหกสามเจ็ดตำลาว ครับอ่า
โอ้ให้เลขน้อยมากนะคะ
โอ้ เลขประมาณนี้นะครับตำลาว
เจ็ดสามหก สามหก หรือสามเจ็ดนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะคะ
อ่า อืม
ครับ
เลขจากอาจารย์แซมวันนี้เราไปเที่ยวลาวกันนะคะ
อ่า ใช่
ไปเที่ยวลาวกัน
อ้าวมีลาวให้ด้วยวะ
มีครับ
ขออนุญาตหมุนกล้องอ่ะ ปล่อยให้ ทำไมผมไม่ชัดเลย
รัฐบาลอีกที่หนึ่งค่ะอาจารย์
ฮะ
รัฐบาล
รัฐบาล
ค่ะ พอดียังไม่ชัด
เจ็ดเก้าศูนย์เป็นหวยฝันของอาจารย์
เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
ก็เป็นเลขความฝันของอาจารย์แซมนะคะ
เอาดูชัดๆเลยครับ
ขอเล่าความฝันอีกนิดนึงค่ะท่าน
ก็อาจารย์ก็ได้นอนฝันว่าอ่า
อาจารย์
จับกุ้ง
จับกุ้ง
กุ้งตาย ก็จับก็เจ็ดกุ้งก็เก้าตายก็ศูนย์ หรือว่าเลขล่างอาจจะออกเก้าเจ็ดก็ได้ เห็นไหม
เห็นค่ะอาจารย์
เห็นชัดจ้ะนะครับ
ถ้าเลขล่างจะชอบเจ็ดเก้าใช่ไหมคะ
เจ็ดเก้าก็ได้
จับกุ้ง
อืม
จับเจ็ด
เลขล่างออกเจ็ดเก้าก็ได้
กุ้งกุ้งตาย
กุ้งมันจับก็เจ็ดมันตายแล้วมันอยู่มันก็เจ็ดเก้าก็ได้เลขล่างนะ
อืม
อ่า หรือใครที่ชอบเลขล่างก็ไปซื้อเอาเยอะๆนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
กันไหมอาจารย์เก้ากับศูหก
ก็ก็คิดว่าน่าจะกันก็ได้แล้วแต่แต่คิดว่าถ้าถ้าได้นอนฝันก็จะมาตรงๆเจ็ดเก้า
เนาะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
เก้าเจ็ด
เลข
อัน
อ่า
ความฝัน
นี้ฝันฝันนานยังจันครับ
ฝันก็ไม่นานมา
ไม่นาน
อ่ามีผัวขายผัวมีเมียขายเมีย
โอ้อันนี้คือได้เลย อันนี้เป็นความสุข
แต่ถ้าชอบชอบสามตัวก็เจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
อ่า
ส่วนถ้าชอบสองตัวก็เน้นล่างเนาะ
เลขล่าง
ค่ะ
เนี่ยล่าง
เจ็ด
สองตัวล่างก็เจ็ดเก้า
คืออย่าลืมเลขฝันอาจารย์ที่ปล่อยบ่อยๆนะครับ
เจ็ดเก้าศูนย์
ขอบคุณอาจารย์แซมมากๆค่ะ
แอดให้ตัวกันดีกว่าเนาะ
งวดเมื่อกี้
เจ็ดหกศูนย์นะคะ เอฟ ซี
เมื่อกี้หวยลาวพัฒนาเข้าตรงๆเม็ดเดียวห้าสองคนที่อยู่ในเพจจริงของอาจารย์ถูก ถูกมากนี่
ถูกเยอะดูดูใน
อ
เห็นืไหมเพจจริงเม็ดเดียวห้าสอง
ม ค่ะ
อืมอ่ะ
นี่
เดี๋ยวเรามาดูเพจอาจารย์แซมนะคะ
โอเค อาจารย์หันมาทางนี้ซะที่ว่าเห็น
ฐานพัฒน์พิมพ์สุภกุล
แคนๆเลย นะ
เม็ดเดียวห้าสองสองห้า
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะคะ
นี่เพจอาจารย์
เพจอาจารย์แซมนะคะ
อ่ะ
นี่เพจจริงนะ
ทุกคน
โอ้ อาจารย์แซมเม็ดเดียว
จริง
ห้าสองเข้า
ใช่ ใช่
ห้าสองเลย
ห้าสอง
เต็มเต็ม
หวยลาวงวดเมื่อกี้
ครับครับ
เห็นไหม อ่า ไปที่ สามเก้าสามหกสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามหก รัฐบาลลาววันนี้ อ่ารัฐบาลลาววันนี้เน้นไปที่สามหกแล้วก็สามเก้าแล้วก็สามเจ็ด สามเม็ดเดียวสามหก
เน้นคือสามหกนะคะ
สามหกเม็ดเดียวสามหก สามเก้ากันแล้วก็เจ็ดสามเนี่ยคือเอาขึ้นมาฮะ
เห็นบ่อาจารย์
อ่ะเห็นเห็นอยู่
ครับอันนี้ประมาณนี้นะครับ
โอเค
อ่าสามเก้าสามหกสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามหกอ่าเม็ดเดียวสามหกหกสามรัฐบาลลาววันนี้ตำลาววันนี้
ทุกคน
โอ้ถ้าสี่ตัวก็จะมีเก้ามีเจ็ดมีสามมีหกนะ
อ่า สิบห้าพร้อมกัน
ค่ะเย็นนี้วันนี้เนาะแอดมินก็มาตามอาจารย์แซมนะคะ อาจารย์แซมก็จะปล่อยให้อีกนะคะ จริง ๆ วันที่สิบห้านะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าแอดมินได้มาก็จะได้มาตาม ถ้าไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามาวันนี้ก็มาตามเลขฝันโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเผื่อบางทีแอดมินไม่ได้เดินทางมานะคะ เพราะว่าอ่ากลัวติดงานนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ยังถ้ามาได้แอดจะตามให้นะคะ วันที่สิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเนาะค่ะ แต่ว่าในวันนี้เนาะอาจารย์ก็ให้อ่าไปตามลาวด้วยนะคะต่างประเทศเพื่อนบ้านนะคะรับรัฐบาลความฝัน นะคะค่ะก็ อ่าเป็นแนวทางของอาจารย์แซมนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ